โอ้ ตำเส้นเล็กหมูยอ มาครับทุกคนกินตำเส้นเล็กครับน้ำปูร้าเหมือนเดิมสีนัวๆเลยครับ นี่เลย มาครับทุกคนมากินตำเส้นเล็กกันครับทุกคน อร่อยมาก ตำน้ำปูร้าผสมน้ำปลาร้านะครับ double ไปเลย กินกับผักชีลาวเข้ากันมากเอาโรยๆลงไปเลยครับ ผักชีฝรั่งอย่างเงี้ย โหสวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินนะครับวันนี้ตำเส้นเล็กครับทุกคนตำเสร็จนะครับจนมากินเมื่อกี้แหละลืมไปเลยว่าไม่ได้ใส่หมูยอ ตั้งใจว่าจะใส่หมูยอเข้าไป <laughs> นะครับอ่ะไม่เป็นไรเอามาโรยทีหลังก็ได้อ่ะขอคลุกนิดนึงนะครับให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำกันนิดนึง โอ้ยบางทีก็ทำอะไรหลายอย่างจนลืมครับ เป็นตาแสบบ่พี่น้อง มากินกันไปเลย อร่อยมาก มันเข้ากันนะครับ เส้นเล็กวันนี้ใช้ของตาดอกบัวนะครับแล้วก็เอาไปล้างน้ำนิดนึงทุกคนหลังจากลวกเสร็จมันจะแบบ ไม่ดูดน้ำปลาร้าครับ วันนี้มีหนังไก่กรอบของน้องหมวยมากินด้วย โรยลงไปแล้ว ใครอยากทานก็ไปที่เพจน้องหมวยนะครับพากินพาแซบ MT Channel ปิ๊งปิ๊ง89ถุงใหญ่อยู่นะทุกคน กินกับตำเส้นเล็กวันก่อนไปเจอหมวยมา หมวยก็เลยให้มาครับ เข้ากันเป็นที่สุดพะยะค่ะ อู้เผ็ด น่าจะเผ็ดเพราะ ใส่หน่อไม้กินหน่อไม้เข้าไปด้วยครับ หนังไก่อร่อย เผ็ดแซ่บอร่อยมาก อร่อย เผ็ดเติบครับ เพราะว่าใส่หน่อไม้แน่เลย แล้วเขาบอกว่าไม่ได้เพราะใส่หน่อไม้หรอกครับใส่พริก <laughs> เผ็ดพริกเยอะ แต่หน่อไม้เขาจะทำให้มันเผ็ดมากขึ้นครับทุกคนโอ้ ตำเส้นเล็กหมูยอ อร่อยมาก โคเรโคเรนะครับมาถึงครึ่งคลิปเราต้องแบบโคเรมันหน่อยให้มันเข้าเครื่อง มันอร่อยจริงนะทุกคนไอ้ตำเส้นเล็กเนี่ยมัน น้ำปลาร้ามันเข้าไปในเส้นนะครับ ลาดิสนะฮะ หนังไก่ หนังไก่ หน่อไม้ เห็นไหมมันจะดูดน้ำเข้าไปหมดเลยครับทุกคน นี่ขนาดเอาเส้นเล็กไป ล้างน้ำก่อนแล้วนะหลังจากลวกเสร็จ เหลือแต่เศษ จะเป็นนั่งเล็มครับ กินกับหนังไก่แซ่บๆลวกเส้นมาคลุกเพิ่ม <laughs> แก้เผ็ดหน่อย ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับผมยังไงเราก็ ขอกำลังใจจากทุกคนทุกๆคลิปเหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจได้แล้วนะครับจะได้สรรหาเมนูแบบน่ากินนะครับมาทานกับทุกคนแซ่บๆไปตลอดไปเลยนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย